แต่พูดสามทีแต่ว่ามัน
ใช่ใช่แต่พูดสามที
ใช่ ใช่อินเตอร์ผู้สามทีย้ำความสำคัญนะเฮีย
เยอะ
โทษครับนั่นไงเพื่อนผีมันติดบั๊กอยู่ตรงนั้น
ให้สุดยอดเลยอินเตอร์
นี่อินเตอร์แม่งทำคนติดบั๊กเนี่ย
เอ้ามันหายไปละ
แย่
เรากูด้วยท่า
เอาเจอไทม์ไม่เฮียไทม์
ไอ้ตัง ด้วยกูด้วย
ซวยกันหมดเลย
โอเค
แล้ว stamina หมดโหลด
กูวิ่งซอยนี้ยังไม่ได้ไปเช็คเลย
อันสุดท้ายอยู่ใส่
อยู่ใส่
กูเจอแล้ว
เยี่ยม
สวย
เยี่ยมไอ้ตังเยี่ยมกูอยู่จุดเกิดแล้วกูรอดแล้ว
ไม่เห็นเด้งเลยตังสิบห้าเท่าเดิมเนี่ย
เออตังไม่เห็นเพิ่มเลย
มึงขี้จุอ่ะ
กูเจอไมเคิลแจ็คสัน นี่เฮีย
รู้ไหมคนขี้จุคนขี้จุต้องโดนอะไร
นั่นมันขี้จุเพื่อน
ต้องโดนผีหลอก
เฮียต้องโดนกู
ไอพิมพ์ไอพิมพ์ไอพิมพ์
อะไร
เอาเฮียใครโอ้โห
รอดละ
เอ้ามันติดบั๊กอยู่ว่ะท
ผีติดบั๊ก
ฮัลโหลทุกคน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อเมริกา
สวัสดี
ำเสียงตัด
โอ้นี่
ชื่อ
มากูกลับมาแล้วทุกคน
อ๋อ
ผีอยู่กับกู
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยไอเว
เอ้ยเอ้ยกูเดินกูวิ่งกูเดินกูมาเล่นเดอะบุญ
เฮียเฮียปานวาลีกระบวนท่าที่หนึ่ง
ลูกกูเจอแล้ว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 ไอเวน
อยู่ไหน
โอ้
ไม่อยู่ตรงหน้าเกิดแดดสัตว์
หน้าเกิด
ก็บอกแล้วอยู่ในจุดโง่ๆเจอกูยัง
รอละรอ
โอ้ยคนเก็บไม่ได้ไปคนไปไม่ได้เก็บชิบหายแล้ว
รอรออ้าว
อย่าบอกนะว่า
วิ่ง
วิ่งว่าแล้ว
เปีย
อ้าวเหี้ยทางตันไอ้สัตว์
เราไม่รู้วนกลับใช่ไหม
เราไม่ได้วนกลับใช่ไหม
วิ่งไอ้เฮียกูไม่รู้กูวิ่งแล้วโอ้ย
เมื่อกี้ไม่จอกูหมุนติ้วเลย
กูสะดุ้งตอนที่จอ
โอ้โหโอ้ย
Two thousand years later.
เมื่อไหร่มันจะจบวะเพื่อนเมื่อไหร่มันจะจบวะ
อยู่ไหนอ้าว
เจอทางออกแล้ว
อะไร
เอ้ยเจอทางออก
อะไรเกิดอะไรขึ้นไอ้ใครเอื้อ
เย้
เดินอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไก่อยู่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 ติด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 อะไรเออตาย
กูจองสารนี้แล้วเพื่อน
มันตรงไหนวะทำ
แต่เดี๋ยวมึงไปช่วยกันไปที่อื่นบ้างเด้
เออ
ไม่ได้กูต้องเป็นพระเอกกูต้องปกป้อง
อืมอยู่นี่ก็ได้
โอเค
กูจองนะสามสิบเจ็ดเนี่ยกูจองแล้วไอ้เหี้ยไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยกบไอ้เหี้ยกบเฝ้าไฟแม่งโคตรแม่งโคตรเหี้ยเลยกบเฝ้าไฟโอ้เกมมันน่าเบื่อไทม์เกมมันน่าเบื่อเลย
มึงลองเล่นคนเดียวมันจะไม่น่าเบื่อเว้ย
โอ้น่าเบื่อเพื่อนเพราะกูออกแต่สาม
คอกูยืดคอกูยืด
มึงกลัว
ช้อปปี้ใครช้อปปี้ใครอย่าลืมตอบกลับเขาด้วย
นี่เปล่านี่ไง
มีไข่ด
อ่าได้แล้วได้แล้ว
โอ้ย ผีสปาว
ได้หนึ่งได้หนึ่งอันกูได้ curse สี่
ำทุกคน ทุกคนอย่าลืมหยิบไข่ดำกันนะครับทุกคน
เปิดประตูออกไปเฮ้ย
ดีดีดี
โอ้
โอ้
โอ้อยู่ดีแล้วไอ้เหี้ย
โอ้เหี้ยเจอสมิงโก้เหี้ยกูเจอสมิงโก้
เมาผีสิง
เจอ puzzle แล้วก็เจอผี
ใช่ดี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 อันนี้พี่แอคหนึ่ง
เออ แอคสอง
เอามาเลย
Surprise, motherfucker.
ตามกู
เต็มเลย ซ้ำรอยไงไม่รู้เว้ย
เฮ้ยมีคันโยก
โยกดิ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 
อะไร
เฮียเฮียโคตรร็อกเลยว่ะ
Stop ปู
โอ้ยไอ้เหี้ยทุกครั้งที่กูจะกด E มีคนเดินผ่านกูหนึ่งคน
กบว่ายน้
ก็ว่า
เฮ้ยเฮียดูลิงโก้มันทักมาตาช่วยกูด้วย
โอ้ชีตกเลย
ำไอ้เหี้ยมาทักกูยับเลยเว้ยตอนแรกไอ้เหี้ยหลังจากกูขาดเรียนภาษาญี่ปุ่นกันไป
ว้าย
อ้าวอะไรอ่ะอ้าวอะไร
นอนนึกว่ากูตายไอ้เหี้ย
กูยังเห็น
ตาไอ้เหี้ย
เออเป็นที่ไทม์เป็นที่ไทม์เป็นที่ไทม์
เฮียอยากกินชาบูไอ้เฮีย
ใช่ปะ
ฉันก็สามารถ
ตังกินชาบูวะ
ฮะ
กินชาบูวะตัง
มาแมวอ่ะ
พรุ่งนี้
ยัง
ทำเลยอ่ะ
จำเธอ
เอ๊ะดูเหมือนมีบางอย่างผิดพลาด
ไม่ เห็น
ว่าไม่เซเฮียว
เอ้ย
มาไม่พวกมึงเห็นอะไรกูไม่เห็น
จอจอก็ค้างคอร์ดก็บา